สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกับสาวนา Channel ค่ะ วันนี้สาวนาพาเข้าครัวค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพามาทำนึ่งไก่นะคะนึ่งไก่สมุนไพรเป็นตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่เราจะตำใส่นะคะ อันนี้ก็ให้พ่อบ้านตำให้ค่ะ ก็จะมี ตะไคร้พริกแห้งหอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไก่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะนึ่งเป็นตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่ที่นึ่งไว้แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูของเย็นวันนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สมุนไพรของเราค่ะ ตักใส่กะละมังเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นสูตรนึ่งไก่เป็นตัวนะคะ อันนี้เราก็จะหมัก ปรุงเครื่องลงไปก่อนค่ะ ก็จะมีรสดี ผงนัวค่ะ น้ำปลา ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะ พอเราปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงเลย แล้วเราก็จะเอาเครื่องของเราที่เราตำไว้ค่ะ เอามาคลุกกับไก่เลย อันนี้ถุงมือเราไม่ใส่นะคะ ทำเองกินเองค่ะ <laughs> เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราจะเอามาขึ้นมานึ่งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้อีก 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวหมวยขึ้นนึ่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้สาวนาหมักได้ถึง 15 นาทีแล้วนะคะ สาวนาขึ้นนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ใช้การ นึ่งเป็นตัวเลยค่ะ จากเมื่อก่อนนี้สาวนาจะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แต่วันนี้สาวนานึ่งเป็นตัวค่ะ ค่ะ สาวนาก็จะนึ่งไปแบบนี้นะคะ จนสุกเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ไก่นึ่งของสาวนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับ แจ่วนี่เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ มีทุกวันค่ะ แจ่วอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ หอยแมงภู่ค่ะ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินกับสาวนานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระติบข้าวเหนียวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ร้อนๆเลยค่ะ นะคะ นี่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้สาวนาก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยเด้อ ฝากช่องน้อยๆของสาวนาด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ